สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mini Study ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าเด็กมธเนี่ยปกติเขาเดินทางกัน ยังไงบ้างนะทุกคนก็ตอนนี้มันก็ใกล้ที่จะเปิดเทอมแล้วเราก็อยากให้นักศึกษาที่ปีหนึ่งเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่รู้ว่าจะเดินทางยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ หรือว่ากับคนที่ เคยอยู่มธมาหลายปีแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยรู้ว่ามธมันเดินทางยังไงได้บ้าง ทั้งในและก็นอกมหาลัยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยกับการที่เดินทางในมหาลัยอันดับแรกกันเลยก็คือเป็นรถส่วนตัวเนาะอันนี้เราน่าจะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้ามีส่วนตัวมันก็เดินทางได้เนาะต่อมาก็คือจักรยาน Anywheel เนี่ยที่เราเห็นอยู่เขียวๆเนี่ยแหละ ก็เป็นจักรยานที่เราใช้บ่อยมากนะแล้วก็มีเติมรายเดือนนะแล้วก็มีทั้งจักรยานและสกูตเตอร์เลยนะของ Anywheel เราใช้จักรยานนั้นรายเดือนเดือนละ200นะครับ ก็จะมีรายเดือนรายวันรายอาทิตย์ก็แล้วแต่คนเลยนะว่าจะใช้แบบไหนถ้าสกูตเตอร์น่าจะเป็นเดือนละ500นะถ้าเราเข้าใจไม่ผิด โอเค ต่อมาหลังจากจักรยานไปแล้วจักรยานนี่ก็จะเป็นปั่นไปได้ทั่วมอเลยนะทุกคนก็จะแบบว่า ปั่นไปได้แบบ ทั่วแต่ออกรั้วนอกรั้วมหาลัยไม่ได้อย่างเดียวนะแล้วก็จะมีจุดจอดทั่วมหาลัยเลยเราคิดว่าเดินทางด้วยแบบเนี้ยถ้าเดินทางคนเดียวหรือว่ากลุ่มเพื่อนแบบเล็กๆอะไรเงี้ยเราไม่ไกลมากปั่นจักรยานน่าจะสะดวกสุดนะมันจอดได้หลายที่ โอเคต่อมาก็คือวินนะครับคือวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ วินมอเตอร์ไซค์นี่จะประมาณในมอเขาจะมีประมาณสัก 4-5 จุดได้นะทุกคนวินเสื้อเขียวนะจะเป็นวินในมอถ้าเป็นวินสีส้มเนี่ยจะไม่ใช่วินในมอนะทุกคน ก็ค่าบริการก็อยู่ประมาณ10-15 บาทนะก็ถ้าใกล้ๆก็10แต่ส่วนใหญ่ก็15หมดแหละ ต่อมาก็คือรถ EV ในมธนะรถ EV นี่ก็จะแบบว่าเป็นรถ shuttle bus เป็นแบบ รถมินิรถเมล์แต่ว่าเป็น เวอร์ชั่นของ รถไฟฟ้านะทุกคนก็จะมี น่าจะ20คันมั้งในมอ20กว่าคันเนี่ยแหละแล้วก็รอประมาณสัก15นาที10นาที15นาทีนะทุกคนแล้วก็ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนคนก็จะเยอะนะแล้วก็มีป้ายในมอนะอันนี้ก็ไปรอได้ว่าสายไหนผ่านไหนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นแปะไว้ให้นะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นรถ2แถวในมอก็มี2แถวด้วยนะแบบมีประมาณสักคัน2คันเนี่ยวิ่งรอบมอแหละก็อันนี้จะเสียตังค์นะ6 7 7 บาทเราไม่เคยขึ้นเราเคยเห็นอย่างเดียวนะ ต่อมาก็คือเดินโอเคเดินก็เดินกันทางจักรยานเนี่ยมันแบ่งกันอยู่นะ โอเคจบไปแล้วน่าจะจบครอบคลุมของการ เดินทางในมอแล้วต่อมาเป็นการเดินทางนอกมอบ้างเดินทางนอกมอนี่ก็จะมีเดินทางโดยรถตู้นะครับก็คือมีรถตู้มีท่ารถตู้นะมีไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับมีไป BTS หมอชิดนะก็คือจตุจักรนั่นแหละแล้วก็มีไปอนุสาวรีย์นะมี3ที่นะทุกคนที่แบบหลักๆเลยนะ ก็ขึ้นได้ที่ในมหาลัยเลย มีทั้งไปขาไปแล้วก็ขากลับราคาก็ไปเช็คกันได้นะไปฟิวนะรู้สึกจะ20มั้งถ้าเราเข้าใจไม่ผิด แล้วก็จะมีรถ2แถวไปฟิวนะอันนี้ขึ้นหน้ามอนะทุกคน รถ2แถวคันแดงๆไปฟิวเจอร์เลยยังไม่เคยขึ้นแต่ว่าก็รู้ว่ามันขึ้นได้นะถามเพื่อนมา แล้วก็อีกอันหนึงก็คือมีรถเมล์ไปอนุสาวรีย์นะทุกคน ก็จะมีเบอร์ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็น 510 นะทุกคน แล้วก็ 29มาเห็นแบบๆนะ ก็หลักๆการเดินทางในมอก็มีประมาณนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับ เพื่อนๆทุกคนที่กำลังเข้ามาใหม่หรือว่า กำลังศึกษาอยู่นะ แล้วก็ถ้าอยากให้เราเจาะลึกการเดินทางด้วยวิธีไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้มีคำถามอะไรหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้ครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย